สวัสดีค่ะ เทวิกาเรียกทรัพย์นะคะ วันนี้ขอเช็คพลังงานชาววันเสาร์นะคะ วันเสาร์ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาววันเสาร์บ้างคะนะคะ การเงินการงานนะคะ ความรักนะคะ คนวันเสาร์ค่ะ หยุดฟังคำทำนายนะคะ ดวงของคุณจะเปิดจะปังด้านไหนบ้างคะนะคะ ขอเช็คพลังงานชาววันเสาร์นะคะ โอ้วันเสาร์บอกเลยว่าช่วงนี้ทำงานเยอะงานแยะงานเหนื่อยงานหนักนะคะ อยากเก็บเงินแล้วนะคะ เป็นขุมทรัพย์เป็นบ่อเกิดของเงินสิ่งที่ทำอยู่นะคะ จะทำเงินให้คุณในอนาคตแน่นอนนะคะ ไม่ว่าคุณจะลงแรงในตอนนี้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ช่องทางไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ออฟไลน์งานประจำงานเสริม บอกเลยว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่ารวยค่ะ เหนื่อยหน่อยแต่จะรวยในบั้นปลายแน่นอนนะสำหรับคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ค่ะอย่าห่างบุญห่างทานนะคะ ยิ่งทำบุญคุณจะได้เยอะนะคะ ได้โชคลาภได้การเปิดทางให้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอำนวยอวยชัยให้แก่ชาววันเสาร์นะคะ อย่าห่างบุญนะ ช่วงนี้เน้นเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยคุณนะคะ บอกเลยผู้หลักผู้ใหญ่คนใหญ่คนโตหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคุณนะคะ และช่วยเหลือคุณตลอดเวลาเลยนะสำหรับชาววันเสาร์ชาววันเสาร์มีเรื่องให้ต้องคิดและตัดสินใจนะคะ เร็วๆนี้อาจจะต้องตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ แต่บอกเลยว่าจะดีแก่คุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินนะคะ หรือการอยากเริ่มต้นทำอะไรนะคะ ที่คิดไว้และยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้ทำเร็วๆนี้มีโอกาสได้เริ่มได้ทำนะคะ หรือเป็นการไปกู้หนี้ยืมสินนะคะ หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะผ่านนะคะ การทำสัญญานะคะ หรือเงินกู้นะ ชาววันเสาร์มีโอกาสนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ บอกเลยจะได้โชคได้ลาภนะคะ สามารถเสี่ยงดวงได้เลยนะคะ ดวงมีโอกาสนะคะ ได้ข้าวของของกำนันของมีค่าเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ชาววันเสาร์นะคะ ช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยนะคะ จะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ อาจจะได้งานเพิ่มนะคะ งานที่ทำอยู่นะคะ หัวหน้าอาจจะมอบหมายงานให้เพิ่มเติมนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ต้องลงแรงลงมือทำอะไรด้วยตัวเองนะ ชาววันเสาร์ไม่สามารถพึ่งใครได้เลยนะคะ ต้องลุยเองทำเองนะคะ และจะรวยจะปังมากๆเลยนะ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ ต้องลุยเองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระวังนะคะ อาจจะมีปากเสียงหรือการทะเลาะกันกับคนรอบข้างนะคะ ความไม่เข้าอกเข้าใจกันนะคะ แต่บอกเลยว่าในจุดจบแล้วนะคะ คนที่ทะเลาะกันกับคุณ คนที่ไม่เข้าอกเข้าใจคุณนะคะ จะกลับมาเข้าใจคุณนะคะ จะกลับมาเชื่อในสิ่งที่คุณพูดนะคะ บอกเลยว่าการทะเลาะกันครั้งนี้มีการจับเข่าคุยกันได้นะคะ สามารถคุยกันและปรับความเข้าใจกันได้นะคะสำหรับคนที่คิดไม่ลงรอยกับคุณนะ บอกเลยว่าทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ งานเหนื่อยงานหนักแต่ว่าได้อะค่ะ รวยมากๆเลยนะคะ บอกเลยนะคะ